สวัสดีครับ วันนี้เรามาแกะพัสดุอีกชิ้นหนึ่งนะครับ จากเผ่าสาย จากประเทศจีนนะครับ ผมก็ไม่เป็นเหมือนกัน แต่ต้องขอบคุณร้านนี้นะครับ ที่ส่งมาให้เรารีวิว เนี่ย มีใครอยากเปิดดูกัน มาเปิดดูกันก่อนนะครับ มีใครอยากสนใจ กล่องอันนี้มีอะไรใหญ่นะครับ ค่อนข้างใหญ่ ที่คนไหนสนใจก็เข้าแวะไปดูมุมตะกร้าซ้าย ฝากผลงานช่องนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูกัน วันนี้เอามีดแม่บ้านมาอีกแล้วนะครับ พอดีมีดตัวเองหาไม่เจอ มีอยู่มีดตัวเอง นี่ โอ้โห อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เป็นกระเป๋าครับ กระเป๋าข้างไหมเนี่ย กระเป๋าข้างโคตรใหญ่เลยครับ โอ้โห มันเท่าตัวผมเลย เดี๋ยวมาแกะดูกัน กระเป๋าข้างไว้คันเบ็ดไหมเนี่ย ใช่แล้วนะครับ นะ กระเป๋าข้าง นี่ก็ต้องขอบคุณร้านนะครับ ที่เราให้รีวิวโคตรใหญ่เลยครับ อันนี้น่าจะใส่ครีม ไหนไหนไหน อันนี้น่าจะใส่คันเบ็ดนะครับ คันเบ็ดขนาด อันนี้น่าจะใส่อุปกรณ์ เดี๋ยวมาดูเปิดข้างในเลย นี่ อันนี้สุดนี้เลยนะครับ อันนี้สุดนี้ ข้างๆ เขาไม่ได้เปิดตรงนี้นะครับ ได้เปิดข้างๆ นี้เอาไว้สะดวกในการเปิด นี่ มีซิปอยู่ตรงนี้ อันนี้กระเป๋าข้างๆ ใช่ไหม อันนี้จะมีใส่อีกช่องหนึ่งนะครับ ใส่ช่องนี้แล้วก็ช่องนี้นะครับ ไว้ใส่ ข้างๆ คุณภาพใช้ได้เลยนะครับ นะ มีไว้ใส่สาย ไว้รัด ไว้ผมจะถ่ายมาตัวเต็มเลยเวลาเราใส่นะครับ ก็ต้องฝากชิ้นงานชิ้นนี้ด้วยนะครับ ต้องขอบคุณร้านนะครับ ฝากช่องนี้ดูผลงานด้วยนะครับ นะ สนใจกระเป๋าแบบเนี้ย มุมตะกร้าซ้ายได้เลยนะครับ วันนี้เรามาแกะพัสดุ เดี๋ยวมาดูกัน มีอีกอะไรอีกนะครับ ที่เขาให้ โห เขาให้มาเยอะเลยนะครับ เนี่ย โอ้ ก็ต้องขอบคุณร้านอีกทีนะครับ ปลื้มมากเลยครับเนี่ย นี่ เขาให้มา เหยื่อ นี่ เหยื่อยาง แกะดูทีละอัน เป็นปลั๊กอีก โอ้โห ป๊อปเปอร์ โอ้ กบยาง โอ้ เป็นสาย PE โอ้ย ใกล้จะไปแล้ว แล้วก็ครีมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ